นี่คือ ลักษณะของแบบแปลนบ้าน ซึ่งวางอยู่ในพื้นที่ 20 คูณ 20 เมตรเป๊ะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ มีถนนด้านข้างและด้านหน้า บ้านจะหันไปทางทิศใต้ ใต้ก็ที่นี่ เห็นว่าเราจะมี ห้องนอน ส่วนตรงนี้เป็นระเบียงเปิดออกมาเปิดประตูออกมาเป็นระเบียงได้ ห้องนอน 1 มีห้องน้ำอยู่ภายใน มีห้องนอน 2 ห้องนอน 3 ขนาดห้องนอน 2 3 4เนี่ย จะมีขนาด 4 เมตร ตรงนี้คูณ 3 เมตร บีบเต็มที่แล้ว เพราะว่า ต้องมีข้างด้านข้างห่างจากรั้ว 2 เมตร 2 เมตรตามมาตรฐาน ตามเทศบัญญัติเลย เพราะอยู่ในเขตเทศบาล เพราะบ้านออกมาได้เต็มที่ก็จะได้ 4 ห้องนอน กับ 1 ห้องนอนใหญ่และมีห้องน้ำอยู่ข้างใน และมีห้องนั่งเล่นตรงนี้ ห้องรับแขกอยู่ตรงนี้นะ และนี่คือห้องทานอาหาร ตรงนี้เป็นห้องซักผ้า นะซุกอยู่ในห้องครัวนี่หนึ่งขนาด3 คูณ 4 เมตร ห้องครัว นะ เห็นว่าทางเข้าบ้านจะเข้าทางนี้ นะคิดว่าจะเจาะเข้าทางนี้ด้วยก็ลำบากนะ เพราะรถจะเข้าไม่ได้ ถ้าคิดว่ารถเข้าได้ แต่ทำประตูเล็กได้เพื่อให้คนเดินเข้าได้ แต่ไม่ควรรถเข้าทั้งสองด้าน พอรถจะเข้าได้ด้านเดียวด้านนี้จะและจอดได้ประมาณ น่าจะคันเดียวนะ หรือสองคัน ดูจากตรงนี้ สี่สี่ ไม่ได้อะสองคันปิดประตูรั้วไม่ได้ เพราะมันพื้นที่ไม่มีมากพอ อยู่ตรงนี้นะ มันถ้าทำหลังคาก็ยิ่งไปกันใหญ่ ก็ลองดูอีกทีว่าทำไง วันนี้คือแบบบ้านที่แปลนที่เราได้ ทีนี้มาดูดิออกแบบแนวทาง ว่าจะเป็นยังไง นี่คือจินตนาการที่สร้างขึ้นมาดู เราจะแก้ไขยังไงก็ได้ แต่นี้ลองทำให้ดู วันนี้คือมุกด้านหน้าของห้องใหญ่ จะมีระเบียงเปิดประตูมาได้ จะเห็นว่าตอนนี้ยังไม่ใส่หน้าต่าง เราจะเห็นว่าเรามีด้านข้างใน2 เมตร นะ ยกสูงจากพื้นนี่เมตรหนึ่งนะ จะลดหรือจะเพิ่มก็ได้ ทางเข้าบันไดทางเข้าบ้านเนี่ยจะทำให้มี2ระดับเพื่อให้เดินอย่างสบายสบายไม่ต้องเดินเมื่อย3ขั้นหยุด3ขั้นหยุด นะเห็นว่านี่ทางเข้าบ้าน ตรงนี้ยังไม่ใส่หน้าต่าง หลังคายังไม่ทำให้เสร็จทำเป็นวิดีโอส่งมาดูก่อน ด้านหลังจะเดินออกมาได้จากห้องครัวไอ้ห้องซักผ้านะ ก็2เมตรเหมือนกัน นี่คือลักษณะของบ้านชั้นเดียวที่อยู่ในพื้นที่ที่จำกัด มันจะแออัดอย่างนี้แหละ ถ้าใช้พื้นที่กว้างต้องเป็น2ชั้นขึ้นนะ จะกำจัดไอ้ ปัญหาต่างๆได้เยอะ แต่ถ้าชั้นเดียวก็ได้อย่างนี้ เต็มพิกัดเลยดีไซน์ดีที่สุด คิดว่าจะแก้ไขยังไง ก็ว่ามานะ